สบายดีสบายดีในยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าอยู่อะนา ตูบเลี้ยงควายเลี้ยงโง่อยู่เขตบ้านนาปอดเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตก็เป็นแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ย คนมากอะบ่หลายยังบ่เต็มตูบ อันน่ะมาน้อยนึง เฮ็ดกินเพราะว่า
เอาเลยตัวนึงเข้า
นึ่งข้าวได้ซื้อ มีแต่ไปการเลยว่าเมื่อคืนนี้นะ
มาได้มาได้ไป
บ่ใส่เลยไม่ได้กลับไปเลย โอ้ แล้วลุงก็พ่อน ตูบแต่เฮาเลยอยู่ไม่ได้แล้วเนาะ
แสงอ่ะเราที่ฟ้าที่ซัดฟ้าที่ข้ามันจะไม่ได้เลย
เจ้าควายออกมาว่าปีนี้นะ
อืม
เออ โง่ได้เอาออกมาคือเดียวปะ
ก็เดี๋ยวมา
เอาเจ้าคนเจ้านอนอยู่นี่ซะ
เดียวนะ
เออแต่ผมไม่ได้มา
แต่ผมจะไปที่ฮัดบทเริ่มไปเมื่อผมไปที่เรา
เออบ่จันได้ซะ
นอนเกมกับกันฮอด
เออ ทีนี้พี่น้องเออ ยังนอนเพิ่นหากมาติดกันไม่งอด <laughs>
ดีไปลงมากก็ดูมีบ่
แต่ละคนก็นั่ง อยู่ที่ล้างเพื่อที่ล้างมันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันฝนตกมันฝนตกก็ไปหาอยู่หากินก็มันยากลำบากเด้ มันเคิงอะนะเคิงเป๊ะมันอยู่ยากพี่น้องเอ้ย
พอแล้วมันก็สุกเลย
เออมันสุกแล้วก็พอ
สุกแล้ว ขอบคุณเด้ออันนั้นมานี่เด้อ ถูกแบบนี้ได้
ปิ้งปิ้งเขตพี่น้องกับปิ้งป่า เอาปิ้งดูนี่ นี่ ดังไว้อยู่ทางนอกไฟ เออ กระแลบจากล่างถือกระแตนี่นะ
น้องชอง
สองล่างก็ถือ
เออ
โอ้ยจังหมานเลย
เอาไปชบมัน
เออ เสื้อมือเสาเนี่ยมือคือว่านนี่บ่เออหมานอะไร
เชื่อแต่ว่าเนี่ย ไหลไปพูด ไหลไปแล้ว ห้ามมาไหลไปพูด
เอา เจ้าไปนอนเสริมคืนนี่นอนถ้ำถูกบ่เอ
พูดไปเลยแม่เท้านี่คือเลิกลงไม้พวกนี้นะ
อ
มา นึ่งเข้ามาเข้าไว้มันนั่น
เอาอ่านเป็นได้ซะ เออ ช่องล่างนึงเอาจาหัน
มา
ไปเชื่อลองลองเบิ้ง
กระแลบสองหล่างก็ได้มาเที่ยวหน้าเขาก็สิเอากระแลบมาเซอร์
เออ
เนี่ยว่าของเราที่เขา
สุกละ แล้วก็เออ กินข้าวแนวนี้เลยพี่น้องมันมีท่านได้หาแนวอยู่แนวกิน
มีมันมีบ่โหซากมันนะมันมีที่เสพปักแบบอยู่บ้านนะ
นี่แนวกินเฮาพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้กินแล้วเข้า
มาแตงมาแตงเฮ้ย
ฮะ
ล้างมาแตงกลับอีเฮ้ยจากสองหน่อยเฮ้ย
จริงวะ
เออแตงกิ่ง
ป่าพอเห็ดในปีนี่ชุดยอด มาเลิกกินข้าวกันพี่น้อง
มากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
มามามา
หมดหมู่คู่คน เนี่ยกินเฮากับพี่เลยได้วะ อ๋ออหลามอหลามมันมันมันหมู
นั่ง
หลังหมู หากระปิ้งเทศนะเลยพี่น้อง อืม อืมแซ่บเดี๋ยวเฮ้ยแค่เหลืองนะ ปิ้งแค่เหลือง ชิมแล้ว อืม
เอาแล้วอายกิน
ปิ้ง
แซ่บแซ่บเยอะ
อืม
ใช่ไม่ใส่เลยนี่นะ
อืมบ่ใช่เลย เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากอันน่ะเฮามาอยู่ตูบเลี้ยงโง่เลี้ยงควายมาด่านแล้วก็ เดี๋ยวสิไปจอบโง่ก่อนบัดนี้นะ ไปจอบโง่ก่อนโง่อยู่ตูบนี่ก็บ่แม่นโง่ค่อยได้โง่เพิ่นโง่เพิ่นเอามาเลี้ยงคือเดียวหั่นละ โง่ก็โง่อันน่ะโง่ค่อยไปไก่ไปไก่เด้อโอ้ พูดนะ สี่แต่นี้ไปสี่ลักสามลักสี่ลักพุ่นละถ้าว่าบ่เห็นก็ย่างต่ออีกประมาณห้ากิโลเมตร เดี๋ยวสิไปหาโง่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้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  โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้โอ้ มาเลยพี่น้อง ไม่ได้มาจอบแต่หึงแล้วตั้งแต่ขึ้นไป เมื่อบ้านไม่ โอ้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  มาโอ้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  โอ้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  มาโอ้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  โอ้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  มา โอ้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  มามีครบซ้ำพี่น้อง เอาเกลือให้มันกิน มีครบซ้ำ จากมันไปอยู่เสือมันใหญ่กันอยู่นะมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ย ลุมไปลุมมาอยู่นะมื้อนี้เลย โอ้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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้ยเห็นโง่สิบเอ็ดโตเนอะ ไม่เห็นเจ็ดโตพี่น้องเออ โง่อะนะโง่ทั้งหมดล่ะสิบแปดโต มีเห็นเจ็ดโตวันนี้นะ โตเทิกก็บ่เห็นแล้วก็แม่ใหญ่ก็บ่เห็น แม้ตัวที่มันลักมาอันนั้นน่ะห้าตัวที่ค่อยมาหาเมื่อสองเดือนก่อนนะพี่น้อง ก็บ่เห็นแม่นั้นเดี๋ยวค่อยสิย่างไปหาตื้มอีก บ่ฮู้ว่ามันสิเห็นบ่ โอ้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  โอ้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  มาตื้มนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เด้ดิโอ้เขายืนเฮอยู่นี่มันก็มา งูทึกดำ มาแล้วงูทึกดำมาแล้ว โอ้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  มาตื้มนี้แล้วพี่น้องเด้อแลนมาเลย โอ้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  สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ามาแล้วพี่น้องสิบหก โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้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 มาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่สองตัวแม่ลูกมาตับหลังหมู่โอ้ มาแล้วมาแล้วครบแล้วบาดนี่ นงเนงนงเนงมาแล้วตัวดอนดอนกับตัวแขนมากระโลง เดี๋ยวมาแล้ว ครบแล้ววันนี้ครบแล้ว เออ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  เออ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  ตัวนี้จ้อยกับหมูตะดำนี่เนาะ เอ้ยกินยามีท่านหมูบ่เออเออเออ เออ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  เอาพี่น้องเอ้ย เฮามาอ้อด่านก็บ่ได้มาพี่เหลือมาหาอยู่หากินแล้วก็มาเลี้ยงโง่นี่ละพี่น้องเอ้ย เอาโง่มาปล่อยอยู่พี่อยู่ด่านพี่ห้างแต่บ้านมาก็ประมาณ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรพุ่นได้ แล้วก็เฮาก็บ่ได้พูเลยกลางคืนนะ โง่คอยทั้งหมดก็สิบแปดโตสิบแปดโตก็ครบแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนบัดนี้สิย่างกลับตูบก่อน